บายดีพี่น้องจ้าอยู่กับจอนนี่แล้วกัน อยู่กับเจเจคือเก้าจ้ะพี่น้องกำลังเฮ็ดหยังอยู่ เฮ้ย สวัสดี
สบายดี
นี่พี่น้องกำลังพากัน ยุ่งวุ่นวายอยู่เฮือนครัวคือเก้าพี่น้องมาเฮ็ดกินคือเก้าวันนี้เชิญพาพี่น้องมา เฮ็ดหยังกินเป็นรุ่นไปติดตามเบิ่งพี่น้องนี่ตอนนี้นางกำลังตำแจ่ว ตำแจ่วเฮ็ดหยังเฮ้ย
แจ่วส้ม
เฮ็ดแจ่วส้มพะนะพี่น้องใส่ กระเทียมมะเผ็ด อ่าฮากหอมบัวหอมป้อมนะ หอมป้อมหอมซีจ้า ไม่หยังไม่หยัง แล้วก็อยู่กับคนน้อยจ้ะพี่น้องกำลัง พาไปใส่ ฮะ ซาไปหน้าพี่ไหมว้า <laughs> อยู่กับคนน้อยจ้ะพี่น้อง โดยไม่หยัง เอาหยังเอาหยังเอาหยัง เอาหยังนี่ก็เป็นส่วน ผัก นี่ผักหยังก่อน บัวของป้อมเนาะแล้วก็ผักอีหยังก่อนนี่นะ ผักอีหยังก็เฮ้ยลืมซื้อ
บัวละพา
ผักหอมบัวละพาจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ตำแจ่ว ใส่ เกลือใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง มะนาวมีป่ะเฮ้ย
มีซื้อมีอยู่
นี่พี่น้องเฮ็ดแจ่วส้มนะ กินกับ เสียงก็สิมีแหบจักหน่อยพี่น้องเจ็บคอบ่เซาจักเทื่อเสียงอาจสิค่อยๆจักหน่อยเด้อจ้า เบิ่งสีหน้าคนตำสิบูดๆทรงสิบ่แซ่บ โคกๆไปกว่าสิละเอียดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักหอมใส่ลงไปเด้อบัดนี้ผักหอมไป ผักหอมให้เราซอยไว้หั่นล่ะพี่น้องหอมบัวหอมป้อม แล้วก็อีหยังก็โหระพานะพี่น้อง มะนาวลงไป มะนาวเป็นจะแซ่บจะแซ่บพี่น้องน้ำหลายหลาย ปรุงด้วยน้ำปลา เค็มแน่นอน น้ำเปล่าจ้ะพี่น้องน้ำละล่า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อบัดทีนี้ โอ้ย น้ำแตกจวดๆเลยจ้ะพี่น้อง เจียวเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นี่กุ้งเตรียมปิ้งกุ้งจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึกจ้าปลาหมึกคือเอือบเรียบร้อยจ้ะพี่น้องล้างแล้วก็สิมาเอือบเอือบใส่ ซอสแม็กกี้อย่างเดียวก็นัวแล้วจ้ะพี่น้อง ซอสแม็กกี้นัวแฮงพี่น้องเอือบก็สิเป็นสีเหลืองๆอ้อยๆได้จักหน่อยตาสวบตาสวบพี่น้อง บัดทีนี้ก็มาเตรียมปิ้งแล้วจ้ะพี่น้องปิ้ง มีกุ้งมีหมึก
ตารางแม่ไหม
ฮะ
ตารางนะมึงแม่ไหม
ปั๊บปั๊บพี่น้อง เป็นตาแซ่บเลยนะห้อยอยู่ปลาหมึกของเราเอือบด้วยแม็กกี้นั่นเอง
งามให้มา
นี่พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะพี่น้องนะ เราก็จะมาทำการพลิกการปิ้งนะพี่น้องโอ้ยเนาะ เป็นตาแซ่บแท้เด้ จิ้มกับน้ำแจ่วแซ่บๆนะพี่น้อง นี่ <laughs> ปิ้งไปนำกินไปนำเป็นตาแซ่บว่ะ
ก่อนโม
ฮะ
กินก่อนโม
กินก่อนก็อิ่มก่อน
ฮ้อนอยู่เด้อ
อ้าวออกจากไฟเมื่อกี้นี่ก็ฮ้อนตัวเนาะ มามาพี่น้องจ้ามากินนำกันพี่น้องปิ้งกุ้งปิ้งปลาหมึก
เออ
จ้ำแจ่วจ้ะ
แกะได้ก่อนสิจำให้เบิ่ง ฮ้อน
แกะยังบ่ได้หรอ
ฮ้อน
จำจำคุยแจ่วคุยแจ่วคุยแจ่ว งับเข้าให้อืม เป็นตาแซ่บพี่น้องน้ำลายแตกจั่วๆ ปั๊บคุยแจ่ว นี่จ้ะพี่น้อง อืม ครับ อืม น้ำแจ่ว หมึกจ้ะพี่น้อง อืมคนน้อย มามาพี่น้อง แซ่บพี่น้อง นี่พี่น้องสีมือกันแกะกุ้งสิได้กินอยู่บ่หั่นน่ะมุนมุน พี่น้องปิ้งไปนำกินไปนำจ้ากินไปนำจ้าพี่น้องก็นี่ก็ขอฝากไว้ใกล้ไว้สำนี้เด้อจ้า โอ้ย <laughs> ขอตัวขอตัวไปกินก่อนจ้ะพี่น้อง ดีตกใส่อ่างคือเก่าเนาะ ขอตัวไปกินก่อนจ้าพี่น้องจ้าขอฝากไก่ไว้สำนี้เด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่คือเก่าแน่สุดท้ายกลับคำว่าสบาย
สบายดี สวัสดีครับ <laughs> อยู่กับคนน้อยพี่น้อง คือการ์ตูน